สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม สั่งหน่อย <laughs> โอ้ไอ สภาพก็อาจจะดูดีจังหน่อยนะครับเนาะ <laughs> เล่นเบิดเปียกนะครับ กะ พอๆกับบ่าวนอนนา ชาแนลนะครับเนาะแล้วก็ ช่างน้อยพาเพลิน ทีมงาน พ่อบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะก็ตอนนี้ก็จัดพื้นที่จัดสถานที่นะครับเนาะ ด้านหลังก็ เขาก็ย้ายต้นไม้มาไว้ทางนี้ไว้เนาะครับเพราะว่าด้านหลังก็สิเป็น หมองแดนเซอร์หมองหยัง ปูแต่งหน้าแต่งตาแล้วก็ เทศให้พื้นที่ กว้างน้ำเนาะครับเนาะน้องเอก็มาซอยนะครับเนาะ เอสวัสดีครับ <laughs> น้องเอมาซอยครับ กะเก็บกวาดทำความสะอาดนะครับเนาะผุนบอด บอด บอดทั้งสามแล้วก็นี่ลุยนะครับเนาะผู้จัดการ อยู่เพิ่นเบิง ตรวจงานอยู่ ครัวอยู่ศูนย์อาหารนะครับศูนย์อาหารสร้างใหม่ กะ นี่แหละครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศในมื้อแลงก็เก็บของเตรียมงานเนาะครับเนาะวันที่12นี่ก็หลายสิ่งหลายอย่างครับบ่ทันนี่เฮ็ดแล้วอยู่นะครับเนาะแล้วก็ต้นไม้ด้านหลังก็ตัด เรียบร้อยแล้ว ตัด ตกแต่งกิ่ง เพิ่มพื้นที่ให้ กว้างให้รองรับ FC ที่สิมานำเนาะครับเนาะ เอาไปไปลุยนำกันครับพี่น้อง
ว่าไงจ้าหนู
บัวน้อยบัวน้อย
เข้าห้องวะ เอ้ยหล่านะ
มาคุมงานครับ
นาริตาไปไหนลูกได้ยินเสียงเพลงมานี่ก่อนมานี่ก่อนเลยเร็ว
มาตรวจ เออ แลนแลนแลน ห่วยเสือทีมตัวนี้ เสือทีม ตรวจงานพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ เอ้ยใส่เกือบคูพร้อมหวา
อืม
รู้หรือเปล่า โอเค จับมือ ดู เร็วหนึ่งสองสาม
ตายิ้มได้ไหมยิ้ม ตามองทางนี้เธอสวย
ไปโตโต
เธอสวยแล้ว
บอดเพิ่นลงมาเบิ่งงานครับเนาะก็ถ่ายความน่าฮัก ให้เบิ่ง ตุตาหน่อย จุ้ย ตาตีบ
พ่อรับตา
ตาตีบ ตุตะ
ขาวกับโปงขาว
เมียพี่มีชู้ จ้าแจ๊ มาดูดิ สองสาม
พอดีมานั่งเศร้าเมอยครับพี่น้อง แอร์แหลกกับสังน้อย
ครับสมัยพี่น้องสมัย
<laughs> เขาได้เด้อครับสปอนเซอร์ มาหลอกมาไล่ฟูละสีฟูละเศร้าก็ได้อยู่เด้อครับ
ขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าวะ ขอบคุณล่วงหน้าครับผม
<laughs> เอา
ลูกหอดเหรอ
เต้นไปไม่เต้น
เพื่อนเพื่อน
งานอย่างนอกงานมินครับ พอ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 ไงเด้อ เมียพี่มีชู้
<laughs> เฮ้ย
ชอบชอบชอบ ชอบชอบชอบ อ่ะอาเบียพี่มีชู้
หนูมาสำรวจ
สถานที่จัดงาน พ่อไปไหนล่ะลูก รถรอถนนตำนะ ขึ้นอะไรเนี่ย บ่ได้พังเลยจ้ากำแพงน่ะรถต่ำจ้ากำแพง เอาแม่ไปแล้วเด้อ ไปเต้นไปเต้นเลยไปเต้นมา เต้นเลย อาเบียพี่มีชู้
ความน่ารักของ บอสแสงทองฟินแลนด์นะครับ
เท่หอดคนนี้
อัดดินข้างกำแพงให้แน่นๆเวลาเทปูนจะได้ไม่รถสไลด์
แมนแมน
บอก
เวลาที่
เพราะว่ารถเขาเหยียบไปแล้วมันหักมันบอก
ครับครับ แมน ที่ได้เท่หดหน้ามันนี่แหละครับผม
หนาๆหลด
แมนที่ได้ปั๊บดาดินหาพวกนี้
ใส่เกียร์
ไปรอใส่มาหุ่นน่ะ ได้น้ำปั้นใส่มากิน
ร้านเจ๊ปู
อ๋อ
ไปเบิ้งกันนี่13
ไอ้วัด โอ้ยไอ้พูนบ่
ได้
อ๋อ
ไปดูคาเฟ่
อ๋อ
สาขาใหม่
<laughs> เพิ่นไปรอมานะครับ13ไอ้ไล่เพิ่นตมที เออ คักแค่นอกกระโปรงเพิ่นน่ะนะ เออ
มันที่แต่มันเหมือนได้ซื้อมันหก
น่ะ
อายุเสียตลอดประมาณนี้
เมีย
อายุยิ้มตลอดนะ
ใช่ เวลาล้างน้ำเข้ามาก็
เนี่ยมันจังกว่านะบอลเนาะ แต่สวยอยู่
สั่งงานอยู่นะครับสั่งงานอยู่
ที่จะเอาออกวะ เดี๋ยวจะเอาข้อนี้นะครับ
เนี่ยบรรยากาศในมื้อแลงก็มาเบิ่งก็ว่างบ่กี่มื้อครับก็เป็นหูเป็นตา เฮ็ดแทนบอสเพิ่นก็อยู่บ่กี่มื้อได้อยู่มื้อหนึ่งก็แล่นออกงานอีกแล้ว เลยนี่แหละครับก็ช่างน้อยกับบ่าวนอนนาก็ แล่นหน้าแล่นหลังเป็นธุระให้วาง หม้องหั้นหม้องซี้จั่งซี้เฮาก็ไปปรึกษาเพิ่นเนาะครับเนาะว่าเฮ็ดหม้องนั้นดีบ่หม้องนี้ดีบ่ตามที่เฮาเป็นผู้เฮ็ดเฮาเห็นเนาะก็ จั่งซั้นจั่งซี้ก็ปรึกษาเพิ่นเพิ่นว่าดีเฮาก็เริ่มโครงการเริ่มเฮ็ดอย่างมื้ออื่นก็เดี๋ยวสิให้รถมาเทคอนกรีตเนาะครับเนาะเพราะว่าเบิ่งรวมๆแล้ว ทางมันสิแบบเข้ามายากมันจืดมันอันนี้ถ้าเราเทคอนกรีตก็ ทางมันก็สิกว้างขึ้นแล้วก็เราก็สิดินมันก็สิบ่ทรุดกำแพงนำเนาะครับเนาะแล้วก็ การสัญจรก็สิง่ายขึ้นนะครับเนาะ เราก็ พอรู้จั่งซี้เราก็ปรึกษาจั่งซั้นจั่งซี้ดีบ่บอสจั่งซั้นนะเราก็ ให้เพิ่น พิจารณา จั่งใดจั่งใด เนี่ยก็ปรึกษากับนิลุยก็แจ้งนิลุยก่อนบ่าวนอนนา มานั่งเพิ่งพักก่อน เก็บตกจักหน่อยครับพี่น้อง เรียกสั่งด่วนนะครับเนาะก็ ก่อนที่กลับบ้านก็ มีงานด่วนให้ได้เฮ็ด เอิ้นสั่งมาเฮ็ดถนนทางเข้าก่อนเนาะครับเนาะ ก็ งานด่วนครับมื้ออื่นก็คือต้องเสร็จนะครับผมอันนี้บ่าวนอนนาก็ เป็นช่วงท้ายของการเฮ็ดงานมื้อนี้คือกันครับ <laughs> ก็นั่งพักเซาเมื่อยแล้วก็คุยกับบอสเมื่อกี้แล้วก็ ให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดถนนด่วนทางเข้าเนาะ ก็ เป็นงานด่วนมื้ออื่น ก็ว่าบ่รู้ว่าสิได้ส่ำใดก็สิเทคอนกรีตทางเข้า ด้านข้าง ที่ว่าดินมันทรุดแล้วก็ หม้องที่ถมใหม่เนาะครับเนาะให้มันมีพื้นที่จอดได้หลาย ก็นี่แหละครับผมก็งานเบิดมื้อมื้อนี้เนาะ ก็ช่างเพิ่นก็เอิ้นด่วนก็มาด่วนก็โอเคอยู่ครับผมแบบดีครับ ก็เทตั้งแต่ทางเข้ามาก็ถ้าเบิ่งความเปลี่ยนแปลงครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด ก็สำหรับมื้อนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ